พี่นุ่นคะ
ค่ะ
ไหนๆวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่ พี พี คอนโดแล้วพอจะมีห้องชุดอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมไหมคะเพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านเนี่ยสอบถามเข้ามาค่ะ
อ่าน้องน้ำถามได้ถูกจังหวะเลยล่ะค่ะ เพราะว่าวันนี้ตั้งใจจะพามาดูห้องชุดที่เป็นสไตล์ loft นะคะ แล้วก็มีวิวที่สวยงามค่ะ
โอ้โหห้องน่าสนใจมากเลยค่ะจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับน้ำ Perfect Home อีกเช่นเคยนะคะแล้ววันนี้เราอยู่กับพี่นุ่น Perfect Home ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ พี พี คอนโดใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
พี่นุ่นมีห้องชุดแบบไหนมานำเสนอคุณผู้ชมบ้างคะ
ไหนๆเราก็อยู่ที่ พี พี คอนโดแล้ว ห้องชุดที่นุ่นมีพร้อมขายนะคะ เป็นห้องที่มีเอกลักษณ์มากๆเลย เพราะว่าเขาเป็นห้องชุดแบบสองชั้นค่ะ และขนาดของห้องชุดจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหกห้า ตารางเมตรนะคะ ซึ่งอยู่ที่ตึก F ค่ะ และห้องชุดห้องนี้สามารถที่จะมองเห็นวิวภูเขาวิวธรรมชาติแบบไกลๆได้สวยงามมากเลยล่ะค่ะ
อืมเป็นทรัพย์ที่น่าติดตามมากเลยนะคะแล้วที่พี
ใช่แล้วค่ะ
พี คอนโดแห่งนี้เขาใกล้กับสถานที่ใกล้เคียงที่ไหนบ้างคะ
อย่างแรกเลยก็คืออยู่ใกล้กับสถานีรถไฟเชียงใหม่นะคะ แล้วก็โรงพยาบาลชั้นนำอย่างโรงพยาบาลกรุงเทพ ในตึกนี้เขามีร้านมินิมาร์ทให้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังอยู่ใกล้กับแมคโคร บิ๊กซี เอ็กซ์ตร้า ห้างสรรพสินค้าอย่างเซ็นทรัลเฟสติวัลค่ะ แล้วก็การเดินทางไปยังสนามบินก็ใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ
อืมเรียกได้ว่าสะดวกนะคะแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็รอบตัวเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อุ๊ยอาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันค่ะเอาละค่ะตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องกันแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่นุ่นจะพาเรานะคะไปชมข้างในห้องว่าทำไมเราถึงต้องลงทุนกับห้องนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เชิญด้านในเลยค่ะน้องน้ำ
ค่ะ
คือห้องชุดห้องนี้ขนาดของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหกห้า ตารางเมตรนะคะ ซึ่งเขาเป็นห้องชุดที่มีชั้นลอยให้ด้วย แล้วก็ห้องนอนเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นบนค่ะ
โอ้โฮ โอ๊ยแสดงว่าชั้นล่างนี่เราก็จะมีอ่าพื้นที่ใช้สอยได้เยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือชั้นล่างเนี่ยจะประกอบไปด้วยมุมนั่งพักผ่อนนะคะ
อา
มุมนั่งดูทีวี
ค่ะ
แล้วก็มีห้องน้ำให้ แล้วก็มุมทำอาหารให้ค่ะ
ค่ะซึ่งแตกต่างจากห้องอื่นเลยนะคะเพราะว่าอ่าห้องอื่นเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเปิดเข้ามาแล้วก็จะเป็นเหมือนสตูดิโอเลยก็มีห้องเอ่อ่มีเตียงนอนอยู่ในนี้แล้วนะคะ
ใช อือฮึ
อาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะโซนถัดไปค่ะ
ค่ะ เราเริ่มจากมุมนี้มุมนี้จะเป็นมุมนั่งดูทีวี
อา
นั่งพักผ่อนนะคะ
ค่ะ
อืม
นี่เลยค่ะก็จะประกอบด้วยโซฟาทีวีนะคะอันนี้เขาให้ด้วยเลยไหมคะพี่นุ่น
เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นในห้องนี้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ว้าวคุณผู้ชมขาคุ้มมากๆเลยค่ะเหมาะแก่การลงทุนมากค่ะ
ใช่แล้ว
โอ๊ยในห้องนี้มีเครื่องปรับอากาศให้ด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ ที่ชั้นหนึ่งจะมีเครื่องปรับอากาศให้หนึ่งตัว
อ๋อ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเครื่องที่อยู่บนชั้นลอยค่ะ
มีเครื่องอยู่ข้างบน อุ๊ยแถมคุ้มไปแล้วนะคะสองเครื่องเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
และมุมนี้นะคะ หลายๆท่านอาจจะดีไซน์ให้เป็นตู้โชว์ก็ได้นะคะ เพราะว่าณตอนนี้การดีไซน์ของห้องส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสไตล์ลานนาเมื่อประมาณ
ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบ ปีที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งห้องนี้อย่างที่น้องน้ำได้แจ้งไปก็คือเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการจะตกแต่งเป็นสไตล์ของตัวเอง ไม่ว่าจะอยู่เองหรือว่าจะปล่อยเช่าในอนาคตก็คุ้มค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ว่าจะสไตล์ไหนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเราเนาะ เหมาะ เหมาะกับ
ได้เลย
เอ่อขึ้นอยู่กับคนชอบนะคะ ถึงจะเป็นสไตล์นี้แต่เขาก็มีความดูดีของเขานะคะ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
อ่ะ ถัดมา มุมนั่งรับประทานอาหาร
นี่เลย
จากการจัดโต๊ะ น่าจะเดาได้ว่าท่านเจ้าของห้องชุดเป็นชาวจีนค่ะ
อา ตอนแรกก็แอบคิดไว้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามีการตกแต่งห้องนะคะ อย่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็อ่า
ใช่แล้ว
ด้านบนนะคะ เป็นสไตล์แบบเอกลักษณ์มากเลยค่ะพี่นุ่น
ใช่แล้วค่ะ มีความเป็นเอกลักษณ์ที่สุดเลย ซึ่งชุดโต๊ะรับประทานของเขาเนี่ย
ค่ะ
ชุดโต๊ะรับประทานอาหารจะเป็นแบบสี่ที่นั่งนะคะ
ค่ะ ซึ่งเป็นวัสดุอย่างดีเลยนะคะ
ใช่แล้ว ตู้เย็นของเขาอันนี้คือใหม่มากเลยนะคะ
โอ้ เป็น เป็นแบบว่าแบบดูไฮเทคมากเลยนะคุณผู้ช่มค่ะ
ใช
อันนี้คือรวมให้ไปเลย
ใช่แล้วค่ะ
อืมคุ้มอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้ว อ่ะอันนี้จะเป็นมุมไว้สำหรับทำอาหารนะคะ
ค่ะ อา
ซึ่งก็จะมีเตาไฟฟ้าให้ มีอุปกรณ์ทำอาหารให้ครบเรียบร้อยนะคะ หลายท่านอาจจะชื่นชอบการทำอาหาร
ค่ะ
แล้วก็ดูวิวก็นี่เลยค่ะฝั่งนี้
ใช่แล้วค่ะเห็นวิวแบบสีเขียวนะคะ แล้วก็ตัดกับท้องฟ้า ซึ่ง
ใช่
วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งมุมนี้นะคะ วิวนี้จะหันไปทางทิศใต้ค่ะ
ค่ะ ข้อดีของทางทิศใต้เป็นยังไงบ้างคะพี่นุ่น
ก็คือจะไม่ค่อยโดนแดดเลยค่ะ
อา
แล้วก็ลมก็จะพัดผ่านดีกว่าห้องชุดที่หันไปทางทิศอื่นๆค่ะ
ค่ะ
อ่ะ ถัดมา
โอ้โฮ กว้างมากเลยค่ะพี่นุ่น
ใช่แล้ว ห้องน้ำของเขาคือกว้างมาก นอกจากวิวแล้วก็คือในส่วนของพื้นที่ของห้องน้ำนี่แหละค่ะ ที่กว้างกว่าห้องชุดที่มีขนาดเดียวกันแบบทั่วไปค่ะ
เคยเห็นผ่านๆมานะคะ ห้องชุดที่มีขนาด อ่า ประมาณนี้เท่ากันเนี่ย จะเป็นห้องน้ำที่ไซส์เล็กกว่านี้แล้วก็มี Rain Shower ให้ด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
คุ้มมาก
ใช่ และหน้าต่างก็คือกว้างมากๆ เราสามารถที่จะอาบน้ำท่ามกลางธรรมชาติ ภูเขาไกลๆ
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เห็นนกบินผ่านในทุกๆวันค่ะ
ค่ะ <chuckles> เอ่อ เพิ่มความรีแลกซ์นะคะ ในการอาบน้ำใช้เวลาอยู่ในห้องนี้นะคะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ เป็นการ up level ชีวิตไปอีกระดับหนึ่งค่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวเราไปดูที่ชั้นสองกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก่อนที่จะขึ้นถึงชั้นสอง อันนี้เราจะเห็นชั้นเป็นชั้นไม้นะคะ
ค่ะซึ่งเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ของโต๊ะวางทีวีกับโต๊ะตั้งโชว์เมื่อสักครู่นะคะ
อืม ใช่ค่ะ ตอนนี้กลายเป็นที่เก็บของไปเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
อ่ะ ไปชั้นสองกัน
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นสองกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งชั้นสองนะคะจะประกอบไปด้วยนี่เลย อันแรกที่เราเห็นก็คือที่เป็นฉากกั้นแบบพับนะคะ เวลาเราเปิดแอร์ แอร์ก็จะได้ไม่ลงไปที่ชั้นล่างค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเครื่องปรับอากาศให้ด้วยหนึ่งตัวเฟอร์นิเจอร์พื้นฐานทั่วไป
ค่ะ
แล้วก็เตียงขนาดประมาณหกฟุตค่ะ
ห้องก็ถือว่าอยู่สองคนก็ยังได้นะคะพี่นุ่น
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ มาพร้อมกับโอ้ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็เนี่ยเป็นสัดส่วนแล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ มีหน้าต่างตรงนั้นให้ด้วยนะคะ ไว้สำหรับเปิดรับแสงธรรมชาติ ว่ารับลมอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่าราคาห้องนี้ดีมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ถ้าอยากรับชมนะคะ หรือว่าสนใจที่จะเป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถติดต่อพี่นุ่นมาได้นะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับคอนโดห้องชุดห้องนี้ที่พี่นุ่นพาเรามาชม ยังจำรายละเอียดได้ไหมคะ ถ้ายังจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้พี่นุ่นช่วยทบทวนรายละเอียดว่าห้องนี้เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับที่ไหนบ้างค่ะ
ค่ะ คอนโด พี พี ห้องชุดห้องนี้นะคะ ขนาดจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหกห้า ตารางเมตรค่ะ แล้วเขาก็ยังมีชั้นลอยให้ด้วยนะคะ ซึ่งห้องชุดห้องนี้เนี่ยคือเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังสร้างตัวนะคะ อยากจะได้ห้องชุดเล็กๆไว้สำหรับพักอาศัย
ค่ะ
แล้วก็อยากตกแต่งเป็นสไตล์ของตัวเอง รวมถึงนักลงทุนนะคะ ถ้าหากว่าคุณคิดจะลงทุนในเชียงใหม่นะคะ คอนโดที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดก็คือคอนโด พี พี ค่ะ
ค่ะ แล้ว พี พี คอนโดที่นี่ค่ะ ใกล้กับที่ไหนบ้างคะพี่นุ่น
คอนโด พี พี นะคะ คือเขาตั้งอยู่ที่ตำบลท่าศาลา ดังนั้นเขาก็อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟเชียงใหม่ และโรงเรียนที่อยู่ใกล้ที่สุดคือโรงเรียนสารสาสน์วิเทศ นอกจากนี้ก็ยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนดาราวิทยาลัย โรงเรียนปรินซ์รอยัล แล้วก็โรงเรียนวารีค่ะ
ค่ะ ใกล้สถานศึกษามากมายเลย เดินทางสะดวกนะคะ เข้าออกง่ายหลายเส้นทางใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้เขาก็ยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลชั้นนำอย่างโรงพยาบาลกรุงเทพด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วในส่วนของห้างสรรพสินค้าล่ะคะพี่นุ่น ถ้าอยากไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หากใครที่ชื่นชอบการทำอาหารนะคะ และต้องการที่จะซื้อสินค้า ย่านที่ใกล้ที่สุดก็คือแมคโครค่ะ นอกจากนี้ก็ยังอยู่ใกล้กับ Big C Extra แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำอย่าง Central Festival ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าหากใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากมาชมห้องนี้นะคะกับพี่นุ่นก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ที่ปรากฏบนหน้าจอเลยนะคะ แล้วคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ น้ำกับพี่นุ่นขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ